สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนพี่เดฟพยายามจะทำ เดี๋ยวเพิ่งพยายามทำไลฟ์ใน YouTube นะครับ แต่ก็ตอนนี้ เห็นแชทไม่ได้นะตอนนี้ก็เห็นแชทไม่เคยเลย อ้าวจะเห็นแชทได้ไง ครับ แบบนี้ เดี๋ยว แบบนี้ <laughs> สวัสดีครับคุณนาโดสวัสดีครับคุณอาลูเป็นยังไงบ้างครับทุกคนโอเค เดี๋ยวจะกลับไปเล่น ไม่ได้เล่น World นี้นานมาแล้วทุกคน ดูสิ horse มี horse ชื่อว่า horse นะครับ <laughs> เฮ้ยจำ World นี้ได้ไหมครับทุกคน พี่เดฟก็จำได้ แต่ก็ไม่ได้เล่นแบบนานมากเลย ไม่ได้เล่นนานมากนะครับทุกคนเพราะว่า ก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นใน World นี้ ต้นมือ50 นาทีนี้แล้ว เอาล่ะสวัสดีครับคุณอารูเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ย เอา creeper มา ระเบิด โอ้ยจำได้ไหมครับทุกคน บ้านสวยของเรานะ มันสวยมาก คุณอารูเป็นยังไงบ้างคนนี้ พี่ก็ อ่านแชทก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า อ่านแชทใน จ้องนี้ไม่ได้เพราะว่าเล่นใน กำลังเล่นในแล็ปท็อป กำลังเล่นในแล็ปท็อปด้วยนะครับคุณอารุ สวัสดีครับคุณเกยกินเลยกินเลยกินเลยเอา ผมไม่อยากกินแบบนี้ใช่ไหม อยากกินอะไร หรือว่าอยากกิน อยากกินสิ มีใครสัก ปุ๊บ ปุ๊บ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  วันนี้ก็ดีครับ ดีมากครับคุณอารุวันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้พี่เดฟอยู่ที่ออสเตรเลียนะ เพราะว่าต้องมาที่ประเทศ พี่เดฟแล้วก็ไปทำงานนิดหน่อย อีกสัก2 อาทิตย์ประมาณนั้นใช่ไหมทุกคนก็ต้องมาอยู่ที่นี่อีกสัก2 อาทิตย์ รู้สึกแบบนานมากนะเขาคิดถึงประเทศไทย คิดถึงประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ ทุกคน ก็ต้อง ลองยอมรับว่า คิดถึงประเทศไทย <laughs> เปิดมันก็โดนระเบิดเลย อ้าว ใช่เลย นี่คือเกมนี้ชัดๆก็ลืมไปแล้วนะว่าเรา กำลังอยู่ในสถานการณ์ ใดๆอยู่ในเกมนี้นะ เพราะว่าไม่ได้เล่น World นี้ใน Minecraft นานมาก พี่ทำงานอะไรครับ เป็นวิศวกรครับ วิศวกรซอฟต์แวร์ครับ คุณอารุ เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดตกลงนิดหน่อย อ๋อจำได้แล้ว ถ้าเราจะไปที่ The Nether มันอาจจะมีแบบ แบบนี้ <laughs> จำได้ชัดๆเลย ฮัลโหล ขอโทษครับ คุณอารุ ทำงานอะไรครับ หรือว่าเป็นนักเรียน โอเค แบบนี้เราจะไปดูว่า เรามีสถานการณ์อะไรที่ The Nether นะครับ ก็ต้องกินข้าวด้วย ต้องกินข้าว พี่เล่นมากี่วันแล้วครับ ใน world นี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน กี่วันก็ไม่รู้ เห็นได้ไหม ไม่เคยเห็นเลย จะเห็นที่ไหนก็ไม่รู้ มันมีหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน นานนะครับ world นี้ก็นานนะ แต่ไม่ได้เล่นสัก ปีแล้ว <laughs> นานมากนะ ไม่ได้เล่น world นี้นานมาก คิดว่าเราควรจะไปเก็บ โบน หน่อย เพราะว่าอยากจะไปหาหมา ผมเป็นนักเรียน ตัวเปล่าไว้ ว่าจะเรียน จีนโปรแกรมอ๋อเหรอ จะเรียนเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ด้วยเนาะ ก็ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ AI เป็นอย่างหนักนะครับ คุณอารุ ก็ คิดว่าตอนนี้ ในช่วงเวลานี้ โอ้เชียโอ้ย that was a close one คิดว่าในช่วงเวลานี้ AI มันจะสำคัญมากมากนะครับ AI มันจะสำคัญ มากเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่อง AI นะ มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น โว้วโว้วโว้ว เออ เราไม่มี <laughs> ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธ เป่าเป่า บ๊ายบาย <laughs> ง่ายดิ พี่จะตกปลา จะไปตกปลา อยากจะเก็บ โบนนิดหน่อย อ้าว อยากจะเก็บโบนอยากจะเก็บโบน ที่จะไปหาหมา เป็นเพื่อนเรานะ อยากจะมีหมาที่จะเป็นเพื่อนเรา อันนี้น่าจะพอมั้ง โอ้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  ต้องระวังของนี้ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเค let's not fall in the lava ทุกคน อย่าตกในลาวานะครับทุกคนมันอันตรายมันไม่ดีกับสุขภาพ อันนี้มันจะยิงเราหรือเปล่า อันนี้สิ มานี่สิ อ๋อมีสองตัวด้วย เอ้ามันไม่สนใจเรานะ ต้องดูในหน้านะใช่ไหม ต้องมองในหน้า ที่จะทำให้มันไม่ซ่อนเรา ประมาณนั้น ง่ายดิ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลย ก็ต้องจำได้ว่าเรามีอะไรใน world นี้ หรือว่าเราควรจะทำอะไรต่อ ก็คิดว่าเราไม่มีเราไม่ได้ไป end แล้วนะใช่ไหมอ๋อเรามี name tag อันหนึ่งโอ้โห เรามี name tag แล้ว แล้วก็ tripwire น่าจะตกปลาเยอะมาก ป่ะ กลับบ้าน พี่เดฟของอนิเมะหรือมังงะมากกว่ากันหรือพี่ไม่ดู ก็ชอบไม่เคยดูอนิเมะเยอะเนาะ ก็ดูนิดหน่อย แต่ก็ชอบอ่านมังงะมากกว่า เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ภาษาไทยนะสำหรับผมนะ ก็อยากจะฝึกการอ่านบ่อยๆ แล้วก็อ่านหนังสือแบบนิยายมันก็ยากนิดหน่อย มันลำบากนิดหน่อยนะ มังงะมันง่ายกว่า แล้วก็สนุกกว่า แล้วก็คิดว่ามังงะมันสนุกกว่า แล้วก็ชอบดูอนิเมะก็กำลังดูอนิเมะชื่อว่าอะไรนะSakamoto Days ด้วย Sakamoto Days มันสนุก ก็อ่านมังงะด้วย แต่ก็ชอบดูอนิเมะอันนั้น โอเคปั๊บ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 เอ้าเรามีหมาด้วย ก็ลืมไปแล้วว่าเรามีหมาแล้ว สวัสดีครับคุณวูฟเรามีอะไรที่นี้ก็ไม่รู้ มีอะไรที่นี้เยอะมาก มีอะไรเยอะแยะ โอ้โห ลืมไปแล้วว่าเรามีเยอะแยะมากมายทีนี้ กินพริกเยอะเลย <laughs> วันนี้เนียวผมมึนๆ <laughs> มึนอะไรนะมึนๆอ้าวเนียวมีปัญหากับเนียวหรือเปล่า Get away from my house แน่ buddy อ่า อย่าระเบิด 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 พี่เดฟได้ลอง mod เลยครับ ใน อันนี้มันเป็นแบบ แพ็คชื่อว่า Sealed something shaders ชื่อว่าอะไรนะ Immersed with Shaders ชื่อว่า Immersed with Shaders มันเป็นแพ็ค เป็นแบบ vanilla บวกนะ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ก็มีแบบ shaders แล้วก็มีแบบ mini map อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ mod อะไรมาก ขนาดนั้นนะ อ๋อ เรามีแบบนี้แล้ว เออเหอเลื่อนไปแล้วนะ ว่าเรามีเยอะแยะขนาดนี้ คุณจะพยายาม ชนะมังกรใช่ไหมครับทุกคน <laughs> คุณจะพยายามชนะมังกรด้วย ก็มีไก่ด้วย ขอบคุณมากครับ อาหารนี้มันอาจจะเก่านิดหน่อย เพราะว่า สุกหลายๆเดือนที่แล้ว นะ สุกหลายๆเดือนที่แล้วนะ มันไม่ใช่ของใหม่ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ คุณไม่มีชื่อเหรอ น้องไม่มีชื่อเหรอ อยากได้ชื่ออะไรครับ น้องวูฟ อยากได้ชื่ออะไรครับ ก็คิดดีๆนะ คุณวูฟว่าอยู่อยากได้ชื่ออะไร แล้วก็ จะตั้งชื่อให้ ก็ต้องคิดถึงชื่อที่เหมาะสม กับหมาของเรานะ แล้วก็หมาด้วย เรามีหมาแล้วก็หมา สวัสดีครับคุณหมา สวยเด้อ แถวนี้มันสวยเด้อ ไอโปครับ <laughs> ไอโป ไอโปที่จะเป็น ชื่อของหมาเหรอ คุณอารุ ที่มังคอนเสร็จมาเล่น มอดผีต่อ ก็จริงๆแล้วก็คิดว่าอาจ จะไปเล่น มอดใหม่อีก เพราะว่า world นี้มันเก่าแล้ว ก็ทำเยอะแยะมากมายที่ world นี้แล้ว คงจะทำ world ใหม่เนาะ ในช่วงเวลาที่พี่เดฟอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียก็ต้อง คุณจะทำ world ใหม่เนาะ ก็คิดอย่างนั้น ก็ต้องหาวิธีที่จะเล่นแบบสบาย เพราะว่าเจ็บแขนตอนนี้นิดหน่อย แล้วก็มันไม่ค่อยดีกับ ร่างกายพี่เดฟนะครับ ประมาณนั้น ดูสิ สวยอ่ะ มันก็สวยจังเลย world นี้ อ๋อจำได้ว่าเรา <laughs> พาไก่ ในสะพานนี้จำได้แล้ว เดี๋ยวผมมาครับ รับพัสดุแบบโอเคครับ คุณอารุรับพัสดุอะไรครับ สั่งอะไรมาครับ สั่งอะไรจาก Lazada หรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่ พี่เดฟก็สั่งอะไรจาก Lazada เมื่อวานนะ มันจะตื่นเต้นนิดหน่อย เวลากลับที่ประเทศไทยก็จะมีอุปกรณ์ Flight Sim อีกนิดหน่อยนะครับ ทุกคนจะมีแบบ Airbus Throttle อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น น่าตื่นเต้น เคสใหม่ ก็ใช้ก็ไข่ตรงสองอันครับ อะไรนะ เคสอะไรครับ อ่านไม่เคยได้เพราะว่ากำลัง พยายามอ่านจาก เดี๋ยวจะปรับอะไรอย่างงี้ก็ต้องปรับว่าอันนี้มันจะอยู่ที่นี่แบบนี้แบบนี้ดีกว่าไหม มันจะอ่านง่ายกว่านิดหน่อย กำลังอ่านแชทใน iPad นะครับทุกคน โอเคทุกคนก็คิดว่าอาจจะจบไลฟ์ทีนี้เพราะว่าต้องไปกินข้าวนะครับ คุณอารุก็ต้องพี่เดฟก็ต้องไปกินข้าว แล้วก็ คืนนี้จะกลับมาเล่นMinecraft เพราะว่า ไม่มีอะไรอีกจะทำ <laughs> แล้วก็อาจจะมาเล่นใหม่นะ โอเคครับ บายบายครับทุกคนบายบาย